สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านไปจับปลาซิว กับฝอย เนื่องจากมาเขื่อนแม่ประจันในรอบนี้เขาอยู่ในช่วงการปิดไม่ให้หาปลาเป็นช่วงฤดูวางไข่ครับใคร วางแหก็จะ โดนจับ ที่เสียค่าปรับวันนี้เราก็เลยได้ คือมาแล้วต้องได้อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็เดี๋ยวตามชมตอนที่เราไปช้อนปลาซิวกับฝอยกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่เขื่อนแม่ประจันจังหวัด
จังหวัด แต่ที่มันคาบเกี่ยวนะครับ อยู่ในอำเภอหนองยาป้องน่าจะเป็นโซนของเพชรบุรีครับผม
อ๋อ
ครับก็
ก็ติดกับลาดลีใช่ไหมครับ
ติดกันครับเป็น กับเราผ่านลาดลีอยู่
ก็เดี๋ยวไปกับจ่าเสกครับจ่าเสกจะพาไปซ้อนปลาซิวเอาไปทำอะไรครับปลาซิวดิ
ใช่ครับ ก็จะไปทำปลาจ่อม แล้วก็ไปทำหมกปลากบปลาอย่างเงี้ยครับ
หมกปลางบปลานะครับ
ต้องครับเดี๋ยวเราจะมีเมนูให้ดูด้วยอีกตอนทำนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวรอ โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็ มาถามคนที่จะพาเราไปนะครับนั่นคือพี่หนิงนะครับ ว่าจะพาเราไปที่ไหนนะครับ พี่หนิงครับวันนี้เรา จะไปช้อนที่ไหนครับ
หมู่บ้านตะแกงาม
หมู่บ้านตะแกนับมันเป็นเขื่อนหรือเป็นอะไรครับที่เราจะไป
เป็นอ่างเก็บน้ำ
อ๋อครับ ก็คือเขาไม่ได้ห้ามอะไรใช่ไหมครับ ตรงนั้น
ครับผมเขาไม่ห้ามอะไรครับหากินได้ครับสวิงปลาซิว
ครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูพี่หนิงด้วยพี่หนิงจะนำทัพในการช้อนนะฮะ แล้ว
ก็คือเป็นพี่หนิงเนี่ยคือเป็นพรานตัวยงเลยในเขื่อนแม่ประจัน
ถูกต้องครับถูกต้องทั้ง แม่ประจันนี่รู้จักหมดนะครับเขาหาปลา
ก็คือยูทูบเบอร์หลายๆคนก็รู้จักแก
ผมเห็นแล้วหลายหลายรายการนะครับพานั่งเรือออกไปหาปลาได้ตัวเบลเลอร์เลย
ก็คือแกก็จะเป็นหนึ่งในเป็นไกด์นะครับของยูทูบเบอร์
เขาจะมีฉายาผมเคยได้ยินอยู่ในยูทูบเบอร์หนิงร้อยลีลา
หนิงไม่ได้ละ
นะครับ ผมได้ยินอยู่
ไอ้ปาล์มเนี่ยว่า
โอเคครับ
ไอ้ปาล์มมันมาแต่คลิปไอ้ปาล์มมันมาเนี่ย
เดี๋ยวเราตามพี่หนิงไปกันครับ
ระวังแบงค์ นี่เอาไปเลย
ตีหน้ากู
เฮ้ย ตรงนี้เหรอ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะไปช้อน ปลาซิว
ค่าลิง
กับกุ้ง
ค่าลิงมาอั่น มาปล่อย
นี่ฮะเราต้องเข้าไปในป่านี้อีก
ใกล้ๆได้หรอคนทางมันจะหลอกจับได้
เก่งมากคนที่ รู้ว่าที่ตรงนี้มีอ่ะที่หนึ่งอ่ะ
ก็คือนี่เป็นแอ่งน้ำธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ที่ชาวบ้านท้องถิ่นนะครับ ที่เขา มาหากินได้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้เรายังไม่ผมยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมองไปยังไม่เห็นน้ำเลยครับเนี่ย
เอาไหมเอาหัว
เอาเหียเอาเหีย หน้าเอ็ม ถือเอานี่เช็ดถือเอาผ้า ถือเอาผู้ไปไหน
ก็คือที่เขื่อนแม่ประจันเนี่ยเราไม่สามารถ จับปลาได้นะครับ
เอาไปด้วยนะ
คือได้แค่ตกตอนนี้
ได้แค่ตกใช่ไหมจ่า
ใช่ใช่
นะครับ เดี๋ยวเราตามจ่ากับตามพี่หนิงไปกัน ที่จ่าถือเขาเรียกอะไรครับจ่า
สแลน
แสดงอะไรครับเนี่ย ที่จับปลาหรือว่าไง
ไว้กลางช้อนขึ้นมาครับ
อ๋อเป็นสวิงคล้ายๆสวิงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแต่จะเอาแบบใหญ่ๆเลยครับจับสองคน น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ
เขาบอกถ้าภาษาอีสานเขาเรียกผ้าซ่อนผ้า
ผ้าช่อนภาษาอีสานเรียกผ้าซ่อน
ภาษาอีสานจะเรียกพัดซ่อนนะครับ
ช้อนกุ้ง
นู่นพี่หนิงนี่นำไปไกลแล้วนะครับแล้วนี่เราต้องเดินขึ้นไปอีก
นี่เราต้องเดินขึ้นนะ เดินขึ้นเขาเนี่ยดูจากสภาพแล้วรถทั่วไปน่าจะวิ่งขึ้นไม่ได้ทางรถขึ้นไม่ได้
ทางครับ แน่นอน
เป็นหินทั้งนั้นเลย น่าจะขึ้นลำบากนะถ้าเป็นรถ
รถเราก็จอดไว้ด้านล่างครับ
แล้วรถลุงเหน่งขึ้นได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้ ขึ้นได้อยู่แต่ลำบากหน่อย แต่เวลาลงมันจะลงลำบากเลย หินเนี่ยเบรกไม่อยู่ไง
อันนี้เป็นเนินเขาเลยนะครับเนี่ย
ถ้าขึ้นนี่ก็ปวดขาเลย
ทางลงก็จะชันนะครับ น่าจะเป็นร่องน้ำนะครับ นี่เป็นร่องเขาเลยนะครับ อันนี้รอยเขามาสร้างไว้ เป็นที่เก็บน้ำให้กับชาวบ้านนะครับ เป็นที่เก็บน้ำได้เป็นอะไรจ้ะ
ข้างล่างน่าจะเป็นอ่างเป็นฝายอะฝายเก็บน้ำอะครับ จะไม่ถึงไม่จะไม่ใช่เขื่อนนะฮะ
โอ้ไม่มีน้ำเลยนะครับน้ำแห้ง
แต่เรามองไม่ออกเลยว่าเขาทำเพื่ออะไร นี่น่าจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นบล็อกร่องน้ำเนี่ยนะครับ
เขาก็มาสร้างกันได้เนาะข้างบนนี้ โอ้เจอแล้ว
โอ้น้ำแห้งลงไปเยอะเลยดูจากลักษณะแล้ว
ไม่มีน้ำเลยดีกว่านะครับแล้วจะมาช้อนได้ไงเนี่ย
น่าจะเป็นแอ่งเล็กๆอะผมว่า
ยังไงมีอยู่ นิดเดียว
โอ้มีแอ่งนิดเดียวนะครับ
แล้วไหนนี่เราอะ
นู่นพี่หนิงอยู่ด้านล่างแล้ว
อย่างนี้เตี่ย
บรรยากาศเข้าอยู่ในป่าแท้ๆนะครับมีเสียงจักจั่นตลอดเวลา
ก็
นี่ต้นอะไรวะเสียง
สองฝากข้าง
เสียงนี่ต้นอะไรวะ
ก็จะเป็นภูเขา
ไม่รู้อ่ะเหมือนมีหนามด้วย
เยอะเลย เยอะเลยนะ
ก็คือเป็นร่องภูเขานะครับ
นี่มันร่องตรงเนี้ย
นี่นะครับเอว่า
กักเก็บน้ำได้ นี่ทำเป็นเขื่อนได้เลยเนี่ย
สันเขื่อน
ทำเป็นเขื่อนได้เลยว่า โอ้ถ้าน้ำเต็มนี่ก็โคตรลึกเลยนะครับ
ผมว่าหน้าน้ำน่าจะเต็มมันตรงเนี้ย โอ้โหเป็นหนามนะเนี่ย
โอ้รอยเป็นทางเดินเลยนะครับ
โอ้ย คุณไม่กัดหัว น้ำมันเกี่ยว
โอ้ย โอ้โหไอ้เตกูโดนแตนต่อย
ใช่พี่
ตอนนี้ผมกับ เอ็มนะครับโดนแตนต่อยนะ โอ้โหโคตรแสบเลยครับอยู่กลางทางเลยนะ
อยู่ทางเดินด้วยนะ
อุ้ยลอยมีคนมากางเต็นท์ด้วยนี่
ไหนเห็นปะไหน
แดงๆอ่ะ
แบงค์ เป็นไรแม่ เนี่ยกลางตัวนู้นเลยเอ็ม
แดงอ่ะ โอ้โหเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โคตรแสบอ่ะนี่ผมก็โดนนะครับ โดนไปแม่หนึ่งเมื่อกี้ อันนี้พี่หนิงได้ปลาแล้วนะครับ
หาบ่เห็นได้ลุงเอาตีนแหขึ้นแล้วจังเห็นได้นี่
ค่ะมันข้างกลางมันเลย
แหกเบิดมือ
เอาว่าถุงมือบ่ ถุงมือกับผมมี
แต่กี่หลายหลายปานนี้เบิร์น มาแต่ที่แรกๆมันบางแน่แล้ว
เอ็ม เอาอย่างเงี้ย
เอามาแม่เขาวิ่งแม่อุ้ย อุ้ยตายฮะ
จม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 
เดี๋ยวลุยแหกัน
เนี่ยนะช้อนได้เลยนะ
โอ้บ่มีดอก
เดี๋ยวเราจะทำการลงไปช้อนปลาซิวกัน
โอ้ยไปเอาตื้นๆหุ่นสอดน้ำหุ่น
ไปตามจ่าไปกัน
ลงไปตื้นๆกัน
หุ่นตุ๊ดๆหุ่น
สอนเขาไปไหนก็ได้คุณสอนเขาไปดีกว่า
เอาลงนี่สอดน้ำหุ่นก็ได้
เออ
โอ้
นะครับก็
มาลองพี่
ลงนี่เลยแล้วเดินไปนู่น ลงตรงนี้แล้วป่ะแม่
ปลาตรงนู้นเพียบเลยน่ะ
ขึ้นนู่น
มันใกล้พ่อเกินไปกวนเขาไง
ไปรอดไปรอดไปสอดไปรอด
ไปเลยสอนเลย
พ่อ ปลาอยู่ตรงนู้นเพียบเลยนะ
สอดเลย เออไปสอดพุ่นก็ได้ไป
ไม่ปลา
ไปช้อนู่นไล่ปลาไม้พ่อด้วย
ตึงนะให้ตึงนะอย่าให้มันหย่อนนะ
ปลาบูติดอยู่
แรงหน้าเบ็ดมาตกนะ
แล้วก็ไม่ต้องให้มันไอ้นี่ให้มันลากลากลากไปเลย
คือต้องตึงอย่างเงี้ยแม่
เริ่มนู้นเนี่ย
ไม่ พี่ลงตั้งแต่เนี้ยไปนู้นเลย
ไม่ได้จากนู้นมานี่อ่ะตรงนี้แหละ
ไม่ลงไปให้มัน
รองเท้าดูดปะวะ
ถอดรองเท้าดีกว่ามั้ง
ถอดรองเท้านะ ไม่ใส่เอาถุงเท้ามา
เนี่ยเต็มเลยนี่
หินนะระวังหินด้วยนะ
เท้าไว้ข้างบนด้วยเหรอ ใส่เท้าไว้ด้วยเหรอ
โอ้เต็มเลยยุบยับยุบยับ ตรงกลางตึงๆหน่อยเอ็ม
ไปดิไปนู่นไปนู่นดิ
เห็นเลย ว่า
หาบัวบัว
ถอยออกไป
น้ำเล็ก
กูเดินข้างบนไม่ได้มันลื่น
น้ำเชี่ยง แล้วตัวนี้ลงเป็นที่อันนี้มุดลงเป็นเนาะ
เดินข้างล่างไม่ได้มันลึก
เหยียบแผล
เนี่ยเนี่ยลากเดินลากไปเลย
ต้องตึงแม่บอก
นั่นแหละเดินลากไปเดินเร็วๆเอาลงล่างๆเดิน
ลงลางๆเลยไหม
แล้วอย่าให้มันเกิดน้ำให้มันลาก
เร็วๆ
คือบนอเอาคนกรุงมาลาก
ถ้าท่านตัวปลา
แต่ไม่ลื่นเหรอที่โคนอ่ะ
เดินเร็วลื่นดิ
ช้าๆไปดิมันลื่น
ตื้นๆเอาต่ำๆหน่อย
งานหนักเลย เอ็มเมียไม่มา แม่ใช้งานหนักมาก ปลามันเต้นต่ำบ่
ปลามเยอะเหมือนกันนะแม่เนี่ยตาย
เอาห่างๆกันหน่อย เอาไปพร้อมกันอย่าให้ไอ้นี่พยายาม ถ้ามันเข้าแล้วมันจะออกถ้าเราลงไม่เสมออ่ะ
หมานอยู่ด้วยหลักปัญหาว่าพ่อ
ต้องช้าต้องช้าต้องเร็ว
เอาตึงตึงตึงไม่ต้องไปใกล้กันตึงตึงมาอีก งั้นแหละ
ลากไปเร็วๆลากไปเร็วๆเร็วๆขึ้นฟังเลย
รักษาตำแหน่งด้วย
คือพี่หนิงบอกให้ลากเร็วๆนะ
เดี๋ยวปลามันย้อนออกไง
เด็กถอยไปอีก
น้ำตื้นแล้วเนี่ย ย้อนขึ้นจากนู้นเลย
ขึ้นเร็วๆด้วยนะ เดี๋ยวแม่สาธิตทองจันทร์ให้ดู
ขึ้นเลยเอ็มเลี้ยวซ้ายขึ้นนี่ก่อน
เข้ามาเลยเข้าตรงนี้ ขึ้นมานี่ เสกต้องมาเร็วๆให้เข้ามาตรงนี้ ไม่ต้องยกสิเอามาเลยลากมาเลย โอ้ตาย
รอบแรกครับมาดูกัน
ได้อยู่
โอ้ ปลาซิว
นี่จะมาเล่นได้อยู่
นี่ถ้ามันโตแล้วมันจะเป็นปลาอะไรครับ
ก็เป็นปลาซิวแต่ตัวใหญ่เฉย
ใช่หรืออาจจะเป็นปลานิลก็ได้เป็นลูกปลานิลก็มี
มันเป็นปลาอะไรมันอาจจะมีลูกปลาผสมก็อาจ
โอ้เยอะมากครับ
เป็นปลาชิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
คือจ่าไม่เล่นมุกกับผมเลยนะครับ นี่ตอนนี้มันเป็นปลาซิวถ้าโตขึ้นมาจะเป็นปลาอะไรครับ
ปลาซิว
จะใหญ่หน่อยใช่ไหม
โอ้รอบแรกก็ได้เกือบเต็มถังนะครับ
ลากไปพุ่นเลยหุ่นเอาลง เอาต้องพี่เนี่ยต้องโซ่ลง เออ
ทางนู้นเลยเสก
ลากไปเลยสุดเลย
ตึงๆหน่อยสิขยับออกจากกันหน่อยจะเข้าหากัน
เนี่ยสอดคำมันอยู่เลย เอ็ม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ็มโค้งไป
เอาลงต่ำๆ
เสกไม่ต้องเดินให้เอ็มเดินมาเสกเดินตั้งรับเลย
มีน้ำวะนี่ อันนี้มีน้ำวะ
ลึกลึกพ่องั้นอ่ะ
มีน้ำวะ
แน่นอน
ลากมาก่อนลากมาก่อนไม่ต้องยกไม่ต้องยกลากมาเลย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 
แบงค์ถ่ายรูปมั้งเลย
มันขึ้นนี่เลยตื้นๆเนี่ยแบงค์
นี่ขึ้นเลยแบงค์เลยเนี่ย
นี่
ขึ้นหน้ากล้องเลย
สวยงามครับ แต่ไม่เยอะนะครับรอบนี้
เดินเนี่ยหนักหนัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเจออะไรครับป้าครับ
ลื่นหิน โทษทีครับ นึกว่าปลาใหญ่ ใจ
เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นสิมึงก็มาถึงที่นี่เลย
โอ้บานเลย
ขอมาขอมา
แต่กุ้งไม่มีนะ
กุ้งไม่มีหรอก
ไม่เหมือนเขื่อนแม่ประจัน
เอาที่โน่น
กุ้งเราที่เขื่อน ลูกกุ้งเยอะ
ตายเลยตายตายตายร้อนแล้ว ตาย
ขึ้นไปสุดเลยค่อยขึ้น
น่าจะเป็นสาว คล้ายๆเป็น แฟนแล้วก็มาขายของอะไรแบบนี้ เจ้าของร้านน่าจะเป็น
บ้านพ่อบ้านแม่เขาแหละ
แล้วสาวๆมาหาอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยรู้จักราคาของคนนั้นเป็นคนบอก ข้างใน
แล้วก็หา ปลาช้อนปลาซิวจนเสร็จแล้ว นี่จะได้ถึงถังแต่นี่ยังไม่หมดนะเพราะว่าตอนนี้เวลามันจำกัดไงเราต้องรีบกลับแล้วนี่แล้วก็ตรงแม่อีกถังหนึ่ง
โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ก็โอ้ทำปลาจำได้แล้วก็
ขึ้น
หมกปลางบปลา
หมกปลางบปลานะครับ
ใช่แล้วปลาที่ลองทอดก็ทอดแห่ดูก็ได้ พอสมควรฮะ
ได้เยอะไหมครับเป็นปลาอะไรบ้างครับจ๊ะ
จะเป็นปลานิลปลาบูนะครับ ก็หลายอยู่เหมือนกัน
โอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวดู
มีปลาช่อนด้วย
นี่ครับมีปลาช่อนมีปลาบู
ปลาบูปลาบูปลาบุตร ตัวไม่ใหญ่มาก เนี่ยลองมองสังเกตดีๆปลาซิวนี่เต็มเลย
ขี้เกียจเดินหินนะ ไม่ต้องเดินหินตัวนี้อ่ะเดินนู่นเลย
เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นไปแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ ยังไม่คิดว่าไม่รู้ว่าจะประกอบอาหารกันที่นี่เลยหรือว่าที่บ้าน เดี๋ยวลอง
ก็น่าจะกลับบ้านนะนี่ก็เวลาก็ใกล้เย็นแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ
กลับมาไทยเอาพีได้ไหมล่ะครับ ไทยเอาดี
นี่
นี่ครับ
ไงสองทาง ยังดิ้นๆอยู่เลยครับ
โอ้โห นี่กิน10บ้านกันไม่หมดนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราปล่อยไว้ก็น่าจะไม่น่าจะตายหมดน้ำแห้ง
ใช่ เนี่ยน้ำมันรอแห้งครับเพราะช่วงนี้มันน้ำแห้งแต่ถ้าน้ำช่วงหน้าน้ำนี่น้ำจะเต็มบริเวณนี้เลยที่เรายืนนี่เรายืนไม่ได้เลยเต็มมิดขึ้นไปเลย
นี่ครับ
สั่นดอกมาจังเมาท่านก็ได้หรอก
นี่
มันไกลกันเนี่ยมัน
ครับมันคนละโค้ง
เดี๋ยวเราไป เดินทางกลับกันก่อนนะครับ
เอาทางนั้นมาใส่ป่าด้วยเอาน้ำ
โอเค